จากสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรยังคงมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวัน แต่ประชาชนก็ยังคงต้องออกไปทำมาหากินเลี้ยงปากท้อง ผัดกระเพราห่อใบตองสู้ชีวิต อร่อยเผ็ดให้เลือก 3 ระดับที่ริมถนนสายกำแพงเพชรพิจิตรเยื้องหมู่บ้านไดมอนด์ปาร์คทวินขาเข้าเมือง ร้านขายผัดกะเพราที่เพิ่งตั้งสดสดร้อนร้อนเป็นร้านของนายโสดแสงอินและนางนงลักษณ์แสงอินอยู่บ้านเลขที่ 100/3 หมู่ที่ 1 ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร สองสามีภรรยากำลังเตรียมเครื่องผัดลงกระทะเพื่อรอให้ผู้ที่สัญจรผ่านมาแวะอุดหนุน นางนงลักษณ์เล่าว่าเดิมตนขายมันนึ่งฟักทองนึ่งอยู่ที่ตลาดเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจในช่วงโควิด-19 คนค่อนข้างจะใช้จ่ายน้อยทำให้ยอดขายลดลง จึงต้องปรับตัวคิดหาเมนูอื่นมาขายเพิ่มเติม และคิดว่าเมนูที่คนส่วนใหญ่รับประทานนั่นคือผัดกระเพรานั่นเอง จึงได้มีไอเดียขายผัดกระเพราห่อใบตองขึ้น โดยที่ร้านมีกระเพราหมูสับให้เลือก 3 ระดับความเผ็ด ได้แก่เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมาก ซึ่งขายเพียงห่อละ 25 บาทเท่านั้น หรือถ้าต้องการไข่ดาวก็เพิ่มอีก 5 บาท จุดเด่นของร้านคือราคาไม่แพง ให้เยอะ ห่อด้วยใบตองและรสชาติอร่อยจัดจ้าน ปรากฏว่าได้ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี หลังจากทดลองขายผัดกระเพราห่อใบตองที่ตลาดเกษตรมาระยะหนึ่งทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ยังคงไม่เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายในครอบครัว เนื่องจากตลาดเกษตรเปิดเพียง 2 วันเท่านั้น คือวันศุกร์กับวันอาทิตย์ จึงได้พยายามหาพื้นที่สามารถขายได้ทุกวัน จนได้ที่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งเจ้าของที่อนุญาตให้นำรถมาจอดและมาตั้งแผงขายได้ โดยจะจัดของตั้งแต่ตี 5เพื่อที่จะได้ทันขายให้กับคนทำงานที่จะต้องเดินทางไปทำงานแต่เช้า และจะเก็บร้านในช่วงบ่ายสำหรับผลตอบรับถือว่าค่อนข้างดี นอกจากนี้ยังสามารถช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนให้ได้กินของถูกอีกด้วย
ลูกก็เรียน ไหนจะค่างวดรถอีกค่าน้ำค่าไฟพี่ก็เลยลองไปหาเจ้าของที่เนี่ยค่ะ ของ พอดีพี่ใหญ่เนาะเจ้าของปั๊มตรงเนี้ยเขาใจดีเนาะเขาก็ให้ตั้งก็เลยได้มาตั้งขายวันนี้วันแรกค่ะ ก็โอเคอยู่ลูกค้าก็อาศัยป้ายเนาะลูกค้าก็จอด
ค่ะ
ก็ได้หลายห่อแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขาย25 บาท
25 บาทถ้าเพิ่มไข่ดาวก็ 30 น้ำซุปฟรีแตงกวาฟรีค่ะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมอ่า
เพิ่มข้าวฟรีค่ะ